ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพล PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ ในที่สุดแพลก็ได้มาทำคลิปสักทีนะคุณผู้ชมหาเวลาว่างอันน้อยนี้จริงๆเนี่ยแพลก็ไม่ได้ว่างหรอกนะคะ มีทั้งงาน present มีงานเขียนอะไรนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเลยอะแต่ว่าก็ต้องมาทำช่อง YouTube ให้คุณผู้ชมดูอยู่ดีนะคะ วันนี้มารีวิว skin ของ Bartender ค่ะ แล้วแพลเนี่ยจะมี moment ให้ดูภายในเกมด้วยนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าคลิปนี้แพลอะอาจจะยังไม่ได้เล่น gameplay ให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะที่จะมาแบบเล่นเกมนะคะ คือช่วงนี้แพลเข้าไป on เกมไอเดนเฉยๆนะแต่ว่าไม่เล่นเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากเห็นแพลเนี่ยเล่นเป็น gameplay เลยก็สามารถติดตามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยแพลจะมาเล่น gameplay ให้ดูแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ส่วนของเครื่องประดับเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงก้นแล้วนะคะ แต่ว่าจะไปอยู่ตรงตาแทนนะ เพราะว่าเป็นแว่นตาจะไปอยู่ตรงก้นหรือว่าตรงข้างหน้าทำไมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไปดูในเกมสักทีนะ นี่ซื้อเสร็จเรียบร้อยเร็วนะคะ น่ารักมากเลยน้องบาเมดยืนยันไปนะคะ แพลยังไม่มีตัวละครนะ โอ้ยเศร้าใจจริงๆเลยต้องไปซื้อตัวละครซะแล้ว แต่เพื่อนๆก็ดูงบจิ๊กซอว์แพลด้วยนะคะ ข้างบนเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก <laughs> เพราะฉันงบยังไม่พอนะ เดี๋ยวไปทดลองใช้ในเกมก็ได้ ก่อนจะเข้าไปดูในด่านเราจะต้องเปลี่ยนทั้ง skin และเครื่องประดับนะคะ prop สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง hunter นะคะ ขอคุณย่าแมรี่ไปเดินต้วมเตี้ยมอยู่ในด่านด้วยละกัน เข้ามาอยู่กันในด่านแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของ skin นี้แพลคิดว่าน่าจะเป็นตรงถังนะ เพราะว่ามันเรืองแสงด้วย แล้วก็ถังเนี่ยดีไซน์น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นน้ำทะเลแล้วก็มีขวดเหล้าข้างในเนาะ และนี่จะเป็นเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับนะคะ ซึ่งมีก็เหมือนไม่มีนะ ถ้าใครที่งบไม่พอซื้อเครื่องประดับก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะเครื่องประดับมันก็แค่นี้เองเนาะ เดี๋ยวแพลจะ teleport ไปหาฮันและให้ฮันตีนะคะ ปึบนะ เดี๋ยวเราจะลองกินเหล้ารักษาดูนะคะ มาดูเอฟเฟกต์เครื่องประดับกันอีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์มันจะไม่ได้มากนะคะ เพราะว่าก็แค่เครื่องประดับระดับสีม่วงเนาะ ซื้อเครื่องประดับนี้มาเนี่ยก็เหมือนกับได้แฟชั่นเพียงแค่ตรงตานะคะ เป็นแว่นตาเพิ่มเข้ามาเนาะ ถ้าใครที่มีงบพอเนี่ยสามารถซื้อได้ก็ซื้อเป็นแพ็คแบบเซตที่แพลซื้อไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะราคาถูกกว่าซื้อเป็น skin pure ๆเนี่ยสองร้อยกระดุมนะคะ ก็ถือว่าถูกขึ้นมาแหละนะนี่มีครบเซตเลยก็ดีค่ะคุณผู้ชม เรามาดู skin กันแบบรอบๆดีกว่านะคะ ส่วนตัวแพลจะชอบตรงถังน้ำมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าน้ำมันสีสวยดีนะคะ แล้วก็มีอะไรตกแต่งเต็มไปหมดเลยนะ แล้ว skin นี้นะคะไม่ใส่รองเท้าด้วย เพราะว่าไปเล่นน้ำทะเลที่ไหนเขาใส่รองเท้ากันเลยเนาะ นี่ค่ะสวยมากเลย ถ้าใครในที่ main บาร์เทนเดอร์หรือไม่ main ก็เก็บไว้ด้วยก็ดีนะคะ แต่ว่า skin นี้เนี่ยมันไม่ได้ limited นะ เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะคะ ถ้าใครที่ยังเก็บเงินไม่ทันก็เดี๋ยวรอครั้งหน้าแล้วกันนะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ เรายังมีกระดุมอยู่อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวแพรจะใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะคะ เพิ่มมาสักร้อยแต้มก็ยังดีแหละ อืม มาดูกันว่าจะได้อะไรในวันนี้นะคะ ได้ skin อูช้างมาหนึ่ง skin โอ้โห ขอบคุณ และเอาได้เครื่องประดับมานะคะ ได้เกลือมาด้วย เออ ยังถือว่าดีนะ แล้วก็รับข้างๆด้วยนะคะ และการสุ่มครั้งสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ มาดูกันว่าจะได้อะไร แพลคิดว่าได้บัตรนะ นี่ไงได้บัตรจริงๆ โอเค เดี๋ยวเผื่อเราเอาไปย่อยนะคะ ค่ะ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และคลิปนี้เนี่ยมันจะสั้นมากๆเลยก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยแพลจะมาทำ gameplay ดูแน่นอน ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจและยังรอชมคลิปของแพลอยู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยแพลก็มีงานที่คุณครูเขาวานให้ทำด้วยเป็นงานที่ไม่ใช่งานของแพลเองแพลก็ทำเหมือนกันนะคะ มีหลายอย่างมากเลยหวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย